มีดีอะเดี๋ยวเราต้องล้ม
นี่คือรอยอะไรคุกเข่า
รอยคุกเข่า
คุกเข่า เฉลยหรือเปล่า
อ้าว เขาถ่ายคนละวันใช่ กับอันนั้นอะ
สอง สองเพลงอะนะ
เออ
เพลงเดียวกันดีเอ้ยวันเดียวกันนี่
กล้องอยู่ข้างหน้าค่ะพ่อ
ที่เคยห้ามใจไม่ให้รู้สึก
เปิดมามันก็แซวพ่อเขาเลย
ถึงเป็นหน้าเธอ มันแปลกแปลกที่ต้องคอยลบสายตาเธอที่มองมา ไม่อยากจะยอมรับก็ต้องยอมว่ามันรักเธอไป
เสียงพี่สิงห์แม่งโคตรเป็นเอกลักษณ์
เขาร้องดีขึ้นเยอะเลยนะจริงๆแล้วอะ
แล้ว ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเอาแต่คิดถึงแค่เธอ ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใจมันก็เพ้อไปทั้งวัน
เล่นหูเล่นตาเก่งม
เขาก็เออจริง
จริงจริงจริง
าก ใช้กล้ามเนื้อบนใบหน้าคุ้มมาก
ต้องยอม I'm feeling love just feeling love แค่เธอมาใกล้หัวใจของฉันมันก็ไปหมดแล้ว Just wanna be closer
และอันเนี้ยคือยีคิดไม่ได้หมุนนะมันเปิดได้อยู่แล้วว่าพี่สิงห์อะมันเปิดได้อยู่แล้ว
ก็อยากให้เธอขามีส่วนร่วม
เข้ามาไม่ได้เจอแค่คำใบ้อะเจอกระติกน้ำด้วย
ก็มีตีใหม่ไง มีคำใบ้ไปด้วยแล้วขายของไปด้วย
ขายแบบ
ขายตะโกนออกมาขายแหกปาก
ตะโกน
ทุกช่วงเวลามีเธอมาคอยกุมมือก็คงดี ให้ทุกวินาทีตรงนี้ไม่ใช่แค่ความฝัน ก็ไม่อยากจะยอมรับใจมันเอาแต่ยอมรับที่จะไม่ยอมพัก
เขาดึงหน้าตาแบบ
เออ
จริง
ใช้กล้ามเนื้อแบบบนใบหน้าคุ้มอะ
บริหารหน่อย
อืม เช้าที่ตื่นขึ้นมาเอาแต่คิดถึงแค่เธอ
L เหรอ
เออ
ได้ยินเสียง
เหมือนเลขหนึ่ง
นึกว่าเลขหนึ่งเออ
เออ
มันก็เพ้อไปทั้งวัน
นี่อันเนี้ยน่ารัก
ขายทุกอย่างอะไรที่ผม
กูเพิ่งเคยเจอ เอ็ม วี แรกที่แบบขายของทุกอย่างขนาดนี้เอาจริง
เอา
ไม่แล้วขายขายได้ซีรีส์ยังไม่ออก
อะไรใหม่
ทุกอย่างอ่ะ
เออ ตอนแรกคิดว่าแบบมีเออมีเสื้อมีอะไรออกเปล่าแต่มีทุกอย่าง
ไม่ต้องเดาจ้า
ๆเออ
วางให้แล้ว
นี่ไงเสื้อกูดนิวปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เสื้อคุณนิวเออไอ้เหี้ยนี่เพิ่งเห็นว่ะ
เหลือเชื่อ
เสื้อที่พี่ลิศใส่
เออ
กูว่ามีขายจริงว่ะ
คือทุกซีนอ่ะมีของที่จะขายหมดเลย
ขายแน่นอน นี่ไงสครับเนี่ยสครับ
ไม่แต่อันเมื่อกี้ที่เป็นลิปอะลิปเหรอ
ลิปพลัม
ขายยันลิปทำสครับก็ขายเออกูเอาเหอะ
มีอยู่คิดขโมยกลับบ้าน
สครับเกลือ
นี่ไงคลิปต็อก มีทุกอย่าง
I'm feeling love
เหมือนตรงอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เออ จิ๋วไง เปิดฟังไม่ได้
ก็เพราะมันเป็นเธอ ทำใจแค่ไหนก็ทำไม่ได้ยังคงต้องรักเธอแล้วกัน
ดูดิดูดิ
ไม่ละคือรู้อยู่แล้วด้วยนะแต่น่าเอ็นดูแบบน่าเอ็นดูมาก
เออ
โอ้คุณน้า
น่ารักว่ะดิ
เฟรมอ่ะเด็กมากไอ้ห่า
พรุ่งนี้เราเจอกันไหมเนี่ย เจอดิ หลบด้วย อย่าลืมรับสายด้วย
เออ
ถ้าตื่นนะ Have a good morning
เอ้ยน่ารักอ่ะ
เออน่ารัก
อันเนี้ยน่ารัก
อืมซีนนี้น่ารักจริง
เนี่ย ธรรมชาติมากเหมือนเป็นแฟนกันจริง
จริง
ค่ะแล้วก็จะมา recap รักก็ได้ Morning Love
อืม
ๆอ่า
เออเป็นเพลงประกอบน้องแฟนเก่านั่นเอง
ใช่ The Ex Morning ของคริส
ใช่
ใช
สิงโต
เป็น่เพลงที่แบบว่าอะไรใหม่ๆเนาะเพราะว่าแบบ
ใช่
ขายทุกอย่าง
ใช้ช่องเสียงที่แบบไม่
ใหม่มาก
ไม่ถึงว่า ใหม่ด้วยการแบบการร้องด้วยแล้วก็
ใหม่จริง เพราะว่าเทคนิคแบบว่าคือหนึ่งคือเสียงสูงมาก
อ๋อ
อืมอืม
แบบ
อืมอืมอืม
ใช่
เสียงสูงคือปกติจะแบบไม่ค่อยเจอแบบว่าฮุกเสียงสูงแต่
อืม
ใช่
ว่าเราจะไปเจอแบบว่าเหมือนแบบบทที่สองอะฮุกก่อนแบบเอ้ยฮุกหลังบทบทที่สองแล้ว
อืม
อืม
ฮุกก่อนจบที่แบบเสียงสูงแต่นี่คือสูงตั้งแต่แบบแรกเลยอะ
อืม
อืม
ตอนฟังสดก็คือแบบอู้
ใช่แต่ก็ต้อง
ไม่แล้วจะให้ร้องตามถามจริงจะเอาอะไรไปร้องตาม
ว้าวมากเออ กูเหมือนหอนน่ะ
แต่เขาโชว์ skill ไงว่าเขาแบบ
<laughs> กูเหมือนหอนจริง
เขาแบบเสียงเขาแข็งแรงขึ้นที่จะแบบว่ามาแบบร้องคนนี้แล้ว
ใช่ใช่
เออจริง
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
จริง
เออจากแบบว่าค้นใจเธอมาเป็นเพลงนี้มันก็
เออจากคนใจ
อ๋อมันก็ต้อง
พัฒนา
เถอ
พัฒนา
เออพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้ว
เออเป็น มอร์นิ่ง
Morning Love
ไปด้วยไม่ได้อะไม่ได้เสียง
ไม่ได้ไม่ได้
เราก็แบบ Good morning ไปพอแล้วก็เออ
เราไม่ ไปเออ
เออ
ใช่ฉันฉันร้องตามได้แค่แบบ
เน้น
good good morning เออ good good เออจบ
Good morning เออแค่นั้นแหละ พอแล้วก็ ถ้ามันยากมากก็ลองกันเองนะคะ
ใช่ก็ก็เหมือนที่ร้องกันเองมาตลอดก็ร้องกันเองไปนะคะเออเราก็แบบเป็นในนี้อย่างเดียวลูก
เออจริงค่ะจริงค่ะ อืม
ad-lib พอ
เออ
เออแต่ใดๆคือ เอ็ม วี โดยรวมก็คือ
เอ็มวีน่ารัก
มิติใหม่
ไม่หมายถึงว่า
กูว่ามิติใหม่มาก
มันถ้าเราไม่ได้นับเรื่องแบบขายของคือเราว่าแต่เอาจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เอาฉันว่ามันก็ไม่ได้ขาย
ตัดตัดส่วนนั้น
มันน่ารักมันน่า
ของหรอก
ทิ้งไป
รัก
เออไม่ได้ไม่ได้แบบว่าน่าเกลียด
แต่มันไม่ มันไม่ได้ขายน่าเกลียดนะแต่ว่ามันแค่บอกให้รู้เฉยๆว่า
ว่าจะมีอะไร
เดี๋ยว
จะ
ขายบ้าง
มันจะมีออกมานะเออ
มีอะไรขายบ้างเออจะมี merch อะไรบ้างของซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งฉันคิดว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ทั้งหมดนะมันอาจจะมีอีก
ฮะ
เออคิดว่านะอาจจะมีอีกในอนาคต
จะออกทุก อี พี เลยเหรอ
ก็ไม่ก็ไม่แน่ไงก็ไม่แน่เราก็ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Shop
เออก็คือต้องเตรียมเงินกันไว้ก่อนเลย
ไม่เราต้องเกิดกับพี่ดายาอีกแล้ว
เออ ใช่
อืม
ก็ก็ต้องรอดูว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าใดๆคือ เอ็ม วี โดย overall สำหรับนี้ก็คือก็น่ารักจริงอ่ะเพราะว่ามันเริ่มโดยการที่แบบว่าเหมือนให้แบบว่าให้หา
อืมอืม
สืบปริศนาเออ
word อะเนอะเออสืบปริศนาแบบทำเหมือนแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไร detective อะเออที่
อืมอืม
อ่า
แบบว่าคอยตามหาแบบตัวอักษรทีละตัวอักษรเพื่อมารวมกันเป็นประโยคเพื่อที่จะหาว่าปริศนาเนี่ยคือปริศนาอะไร
อืม ใช่แล้วแบบเหมือนกับอันเนี้ยแบบพี่สิงห์อะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าซ่อนอะไรไว้ที่ไห่
เออ ใช
อ่า
นบ้างเพราะเขาเป็นคนทำเองใช่ป่ะเขาก็จะ feel แบบเหมือนกับ
ใช่ ใช่ใช่
hint อะให้คิดอะแบบหาตรงนั้นสิตรงนี้สิอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วทุกครั้งที่แบบเหมือนคิดเจอใช่
เออ
อืม
ปะเขาก็จะแบบทำหน้าแบบทำตาแบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันแบบมันน่ารักมากอ่ะมันเป็นกิมมิคที่แบบเฮ้ยเนี่ยแหละคือคนรักกันอ่ะนึกออกปะเออคนเป็นแฟนกันมันเป็นแบบเนี้ยแหละแก
เออ อืม เออแล้วก็แบบพอสุดท้ายคือมาเรียงเป็น
อืม
มึงบอกอะไร
คำว่า กูของง่ายเขาแบบพอเรียนกันไปคำว่า I love you ใช่ป่ะพี่สิงห์มันก็แบบคุกเข่า
อืม
คุกเข่
แล้วก็เอา
ใช่
าเออ
ทานตะวันให้น้อง
ใช
ซึ่งด่อกไม้เนี่ยมาตอนไหนก็ไม่รู้นะ
เอาเตรียมไว้
ก็เตรียมมาแล
อ๋อเตรียมมาแล้วโอเค
้ ว
เตรียมไว้คือมันต้องมีแบบ
ระหว่างน้องนั่งอย่างนี้อยู่ก็เลยไปหยิบทานตะวัน
เอ
ใช
มาให้เขา
อใช
่ไม่แล้วคือมันน่ารักมากตรงที่แบบอีซีนคุกเข่าเนี่ยมันคือมันคือซีนที่แบบเหมือนพ่นแบบเหมือนในรอยที่จุดเกิดเหตุ
่
เออใช่ใช่
อะที่แบบว่าเ
เออเออ
ใช่ตอนเริ่ม
ป็นซีน
เออ
ต้น
แบบตอนตอนเริ่มต้นซีนเปิดเลยว่าแบบอันเนี้ยคืออะไรแต่จริงๆมันคือจุด
อืม
mark ว่าฉันน่าจะคุกเข่าขอเธอตรงนี้
ตอนแรกฉันบอกว่ามันคือแบบสวายที่แบบนกน้ำตายอยู่ตรงนั้น
ตายละวงเล็กไปนะอันนั้นอะ
แบบมันเป็นซีนแบบว่าเป็นแบบ crime scene มึง get ป่ะเวลาแบบว่าทีมแบบนักสืบก็จะแบบเป็นนี้เป็นคนคนตายไง get ป่ะก็นึกว่าแบบเป็นสวายที่แบบ short moment แล้วก็
แล้วตายท่านั้นน่ะนะ
สลบ สลบไป
ตายยังไงวะท่าน
แย่มากอ่ะมึงตายดูดิอ่ะมึงลอง
ฟินไงฟิน
มึงลองมึงลองลงไปนอนหน้านั้น ตัวงอแบบงออย่างเงี้ย
ฟินจัด
โอ้
เนาะไอ้เหี้ย
ยจะบ้า
โอ้ยจะว่าแต่คือฉันน่ะชอบเพราะว่าแบบว่ามันดูน่ารักแล้วมันก็ลิงก์กับเรื่องของ The Ex Morning ด้วยที่แบบว่าเหมือนเอาดวงแบบดอกทานตะวันนะที่แบบเป็น
ใช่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  อืม
อืม
ดอกดอกแรกที่ตัวปฐพีให้กับตามตะวันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า
อืม
ใดๆไม่รู้ยังไม่ได้
โอเค
เอ
เฉลยเออ
ได้ได้ได้
อ
เออใดๆไม่รู้แต่ว่าแล้วมันก็ลิงก์กับตัวแบบว่าสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าทานตะวันมันลิงก์ถึงแบบตัวตามตะวัน
อืม
อืม
แล้วก็ตัวปฐพีด้วยเพราะว่าดอกทานตะวันมันก็ต้องปลูกตรงดินใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่เรา
อ่
เออแล้ว
ก็ต้องมองไปที่
า
มันก็แบบ
พระอาทิตย์
ใช่แล้วมันก็จะหันหาพระอาทิตย์เสมอ
อืม
เออสำหรับฉันนะเขาก็เลือกกิมมิคถูกแหละ
อืมแล้วก็แบบไม่รู้ว่าน่ารักดีเพราะว่ามันจะมีตอนที่แบบว่าให้ดอกไม้แล้วก็เขาก็แบบเอาดอกไม้ตีตีตัวพี่สิงห์ใช่ปะเออ
อ่าอ่าอ่าตอนตอนจะจบเออเออเออแบบแก้เขิน
อืมคือมันแบบมันมาแบบนิดเดียว
อืมอืม
ก็แบบว่ามันแบบน่ารักไงต้องสังสังเกตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่แบบ เอ็ม วี จริงจริงๆสำหรับนี่นี่รู้สึกว่า เอ็ม วี มันทิ้งหินไว้เยอะมากนะแล้วก็ลิงก์กับตัวซีรีส์เยอะมากด้วยก็แนะนำทุกคนว่าถ้าถ้าแบบว่าดูตัวฟังเพลงไปด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ย้อนกลับไปดูตัวซีรีส์ด้วยในแต่ละ อี พี นี่คิดว่ามันน่าจะแบบหินแบบหลายๆตอน
ในย้อนไปดูว่าแบบอะไรจะออกมาขายตอนไหน
ใช่ ไม่ <laughs> อย่า
อ้าว อี พี หนึ่งอ่ะย่างอ่ะยางอ่ะ อี พี สองต่อเงี้ย
ไม่คือให้ดูว่าแบบเออมันอาจจะมีแบบว่าของที่มันแบบระลึกถึงแต่ละ อี พี ยังไงบ้างอย่าไปนับว่าขายถึงมันจะขายก็อย่าไปนับ
เออ อืม
เอาจริงเมื่อกี้มีแบบ กี่กี่กี่ชิ้นก็ไม่รู้มันไม่ได้นับ
ประมาณสิบ
โอ้โห
ก็นับ I love you ไงมันก็
maybe ก็สิบ อี พี ไง
อ่า
โอ้
ก็คืออย่างที่บอกแหละว่าให้ดูดูสลับกันแบบว่าฟังเพลงแล้วก็ไปดูซีรีส์ต่อ
อืม
ใช่
จะได้รู้ว่ามันลิงก์กันขนาดไหนเออแล้วก็แบบเพิ่มยอดวิวไปในตัวเพราะว่าสำหรับเนี่ยนี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงแนวใหม่ที่แบบว่ารู้สึกว่ามันติดหู
เพิ่มยอดวิวไปในตัวค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออจริงนะจริง
เออคือคือแบบเนื้อเพลงใดๆอะแต่
แต่ลองตามไม่ได้
ไม่ได้
ร้องตามไม่ได้
แต่ว่าแต่
ใช่ค่ะ
แต่ทุกแต่ทุกคนอาจจะติดหูที่แบบ good good morning เหมือนเราอะ
ใช่ แบบมอ ฉันแบบ morning love แล้วก็โอเค
เออ
ก็
อ่าโอเค
เออเออไป
คือทำนอง
ได้
ไม่ได้
มันขึ้นแล้วมันรู้อะว่า
ใช่ใช่มันแบบ
ใช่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 
แบบว่าเพลงเนี้ยเออเออ
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่าแต่ว่า
ใช่
ใช่
เราก็จะไม่ลอง
ใช่แต่เนื้อเพลงเราอาจจะร้องแบบร้องไปด้วยไม่ได้
งูงูปลาปลาไปก่อน
เอองูงูปลาปลาแบบไถ่ไถ่ไปเรื่อยๆได้อยู่
ได้อยู่แล้วเราได้อยู่แล้วแล้วเหมือนพี่สิงห์เรา
ใช่
เออใช่
ค่ะ
เอ๊ะ
ใช่ใช่ เออนั่นแหละ
เอ๊ะอย่าว่าพ่อฉัน พ่อฉันกำลังแบบว่านี่เขาร้องเก่งนะ
อืม
เออเก่งงั้นยอมรับ
อ่ะ ก็โอเค ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ช่วยปั่นวิวเพลงนี้เยอะๆ แล้วก็ไปดูซีรีส์กัน
ใช่